มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง PD Auto Car ช่องนี้จะเป็นการนำเสนอรถมือสองสภาพดี สภาพน่าใช้ จากแหล่งต่างๆ มาให้ท่านเลือกดูและรับชมกันครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อรถคันนั้นๆครับ และวันนี้เราก็มากันกับเจ้า Toyota Tiger 3.0 ดีเซลปี 1999 เกียร์ออโต้ ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากอีกรุ่นหนึ่งครับ กับเกียร์ออโต้ในตัวเตี้ย เรามาเริ่มรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับ โดยด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมที่เป็นแนวยาว พร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลาง แต่คันนี้โลโก้น่าจะหลุดไปนะครับ โคมไฟเป็นโคมแบบ multi-reflector สภาพโคมไฟยังใส ไม่หมองครับ โดยจะใช้เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจน ให้แสงสีเหลืองนวลตา สู้ได้ทุกสภาพอากาศครับ ลอนสันเส้นสายบนฝากระโปรงยังคงสมบูรณ์ ไม่เคยผ่านการชนครับ และถัดลงมาด้านล่างครับ กันชนของรุ่นนี้จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ จุดเด่นก็คือแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ขยับกันมาที่ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามาพร้อมกับกระจกมองข้างครอบโครเมียม และมือจับเปิดประตูก็เป็นแบบโครเมียมเช่นกันครับทำให้รถดูดีดูหรูดูทันสมัยขึ้นครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แอร์เย็นสู้แดดได้อย่างแน่นอน ขยับกันมาที่ด้านท้ายนะครับ กระบะท้ายขนาดใหญ่ครับ บรรทุกของได้เยอะ สติกเกอร์และโลโก้ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดครับ ส่วนมือจับเปิดฝาท้าย จะเป็นแบบโครเมียมเช่นกันกับประตูหน้าครับ ทำให้รถดูดีดูทันสมัยขึ้น ไฟท้ายเดิมติดรถนะครับ ไม่มีแตกร้าวครับ สภาพยังใสยังดูดีครับผม ไฟต่างๆ ติดครบหมดทุกดวง ส่วนกระบะคันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์ป้องกันรอยขีดข่วนตัวกระบะมาให้แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุก มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในสะอาดมากครับ กว้างขวาง ในส่วนเบาะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นุ่มนั่งสบาย ไม่ร้อนครับ มีปีกด้านข้างกระชับกับตัวผู้นั่งได้พอดี และจะเป็นเบาะแบบปรับแมนนวลนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีดำสามก้าน แอร์วิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายครับ แม่บ้านก็สามารถขับได้ ส่วนภายในแคปอาจจะแคบลงนิดหนึ่งนะครับ เพราะเจ้าของเดิมได้ทำการติดตั้งเครื่องเสียงเพิ่มมา แต่ก็ built-in เข้ากับรถได้อย่างลงตัวครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีครับ แรงสั่งได้ดั่งใจ สภาพห้องเครื่องสวยสะอาดครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการปรับแต่ง คันนี้เล่มพร้อมโอนนะครับผม สีสวยมาก เกียร์ดีครับ ตัวถังสวย ไม่มีชน รถขับดีมาก ภายในสวย ช่วงล่างแน่น รถวิ่งไม่เยอะครับ ราคาอยู่ที่ 89,000 บาท สนใจรถหรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติม สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรและรายละเอียดที่ให้ไว้ ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถด้วยตัวท่านเอง ตรวจสอบเอกสารทุกครั้งก่อนทำการซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ